เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยสภาพดี บ้านพร้อมที่ดินครับ พื้นที่กว้างขวางมีพื้นที่เหลืออีกรอบครับ ปลูกต้นไม้พืชผักผลไม้ได้สบาย ตัวบ้านไม่แตกไม่ร้าวไม่ทรุดโทรมโครงสร้างดีสามารถเข้าอยู่ได้เลย หรือถ้าจะให้สวยก็ทาสีนิดหน่อยก็สวยเหมือนใหม่แล้วนะครับ โครงสร้างยังดี ตอนนี้เจ้าของกำลังลดราคาด้วยนะครับ ซื้อตอนนี้คุ้มค่าแน่นอน จากเดิมขายอยู่ เก้าแสนห้าหมื่น บาทครับ ตอนนี้ขายเพียง แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นเองนะครับ ลดมาเป็นแสนเลยครับ ลดราคาเป็นแสน ซื้อตอนนี้คุ้มค่าแน่นอน ภายในก็ยังสวยยังสะอาดครับ พร้อมอยู่ไม่เก่าไม่โทรม พื้นที่กว้างด้วยนะครับ แปลงนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ตารางวา เหลือรอบบ้านครับ มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และก็ยังมีบ้านเล็กๆอีกหนึ่งหลังครับ แถมบ้านเล็กอีกหนึ่งหลัง ติดถนนคอนกรีต ห่างถนนใหญ่เลี่ยงเมืองแค่ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรเท่านั้นเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง แปลงนี้อยู่ตำบลบ้านฉิมพี ตำบลบ้านแมครับ อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ นัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ